ลืมแม้นาที รังเรานี้ครวญคร่ำคำวอน จงเชื่อใจน้องไม่มีสองรักแท้แน่นอน ฝากใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่กอดนอน แทนสาว ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำครวญครำลำพึงเนื้อตึงตึงหลับฝันมันหนาว ไม้คนกอดนอนกอดแต่หมอนไม่เหมือนกอดฟ้า ยามลมมันหยอกมันเย้า ใจเศร้าอีลุก อีลุย ฝากรักลำพา มาหา พี่ ทาแป้งรอมาเป็นปี รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลุย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้นมีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้วอย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้นมีสาวใดมา คุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว ขอบพระคุณค่ะขอบคุณสักเสียงปรบมือนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงชาวศรีสำโรงทุกๆท่านนะคะพี่น้องจังหวัดสุโขทัยนะคะวันนี้ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมารับใช้พี่น้องแฟนเพลงที่นี่นะคะ ขอเพลงสุสานคนช้ำซ้ำกันเลยซ้ำกันเลย